ไก่ย่าง ว่าไงคะ ได้แล้วแม่จัดการให้ อันนี้ปลาดุกตัวจักบาท
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าค่ะอุ้ยพ่อค้านะพ่อค้า
ครับผม
เออขายดีบ่ปีนี้
โอเคเลยได้อยู่
โอ้ยถามไทยตอบลาวพี่น้อง <laughs> โอเคเลย <laughs> ไก่ได้ตัวจักบาทไก่
ไก่สี่สิบบาท
ไก่สี่สิบบาทปลาดุกตัวยี่สิบห้าแต่แต่ใส่นะจ๊ะเนาะอู้ย่างย่างหลาย ตลาดสนมคึกคักขนาด แป๊บ อันนี้ข้าวตอกแตกนะข้าวตอกแตกถุงจักบาทไหมคะ
สามสิบจ้ะถุงใหญ่
สามสิบกล้วยก็มีข้าวตอกแตกก็มีข้าวต้มก็มี
ขนมใส่ไส้ข้าวต้มหมูสิบบาท
อืมขนมใส่ไส้ อันนี้ขออนุญาตถ่ายลงเพจวิถีอิสานดั้งเดิมเด้อ <laughs> อันนี้แม่ค้าอันนี้แม่ค้าอยู่ตลาด ตลาดสนมฝนกระตกเออประกันอย่างป้าหลายหลาย แม่ค้าคนสวยไปไหนเนี่ยแม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยไม่มานะ อันนี้ต้นจักบาทอ้าวนี่ อันนี้ต้นหน่อยเนาะ ปลาดุกย่างก็มีด้วยค่ะเด้อหลายหลาย บรรยากาศรวมๆคนบางอย่างหลายจ้ะ ตลาดสนมคึกคักแห้ง
แม่มึงกับยายเบี้ยงกับผู้ใดหลายคน
ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะเด้อ ถ่ายลงเพจค่ะลงเพจวิถีอิสานดั้งเดิมนะจ๊ะ ตลาดผลไม้ ขออนุญาตถ่ายคนสวยหน่อยนะคะ <laughs> ถ่ายผลไม้ เอ้ยคึกคักขนาดค่ะตลาดสนม ผลไม้รากไม้ จัดเป็นชุดๆก็มีนะคะแบบนี้
มีสี่สิบบาท
บรรยากาศโดยรอบ ฝนก็จะตกพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ ถ่ายคลิปบรรยากาศบุญข้าวสาก มีมัสยางกับข้าวก็มีข้าวต้มก็มีหมากก็มี
มาก็มีที่แล้วก็มี
เว้ยมีมัสยางนะยายอันนี้จักบาทละยาย
อันนั้นสิบบาทลูก
อ๋ออันนี้เห็ดแล้วก็มีนะจ๊ะเด้
แกงเห็ดก็มีนี่
เห็ดรวมเนาะ
เห็ดเห็ดบวกไอ้นี่แกงเห็ดบวกเห็ดรวมเห็ดบวกเห็ดไข่
จ้ะ
อันนี้แกงออมหอย
จ้ะเออ ขออนุญาตถ่ายคลิปลง <laughs> ยางหนียางหนีอุ้ยปลาทูเจ้านี้ ปลาทูเจ้านี่แซ่บเด้อค่ะได้แซ่บ จึงงามๆ
แล้วจะเข่งนี่ครับ
ถ่าย ขอฟรีจ้ะ <laughs> ถ่ายคลิปก่อน <laughs> ถ่ายคลิปก่อนพักก็มี อู้อันนี้แม่ค้า แม่ค้าประจำเลยนี่เออขายของขายของพื้นบ้านเฮา
กินได้ไหมเว้ย
บรรยากาศตลาดสดทองแรงๆนี่แม่ค้าปลานิล เออโลจักบาท
โลแปดสิบจ้า
โลแปดสิบจ้าโลเจ็ดสิบจ้า มาซื้อได้เด้อค่ะตลาดสนมเด้อ
เอาไหมเอาตัวเนาะ
อู้น
โลแปดสิบจ้า
โอ้แปดสิบเลยบอกเออ
โลแปดสิบโอ้แปดสิบทำให้ด้วยตัวโตๆจ้า
ตัวโต อ่า
คุณยายขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะ ขนม ขนมนี้ชิมแล้วอร่อยที่สุดในสนมนะคะนี่ <laughs> ขนมก่อน ขนมโบราณ นี่ยำหอย เหี้ย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะลูก ไก่ยังหรอไก่อบน้ำผึ้ง อันนี้ไม้ละสิบบาทเลยจ้ะเด้อซื้อประจำ อันนี้ก็เป็นกึ๋นไต หัวใจ ตับ บรรยากาศโดยรวมตลาดสนมวันนี้นะจ๊ะ คนคึกคักพลุ่นพล่าน ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะ อันนี้กุ้ง กุ้งเนาะ
ทอดค่ะ ตัวโตๆเลยค่ะ
กล่องละห้าสิบบาทตัวๆขายอยู่ที่ตลาดสนมนะจ๊ะวันนี้ บรรยากาศบรรยากาศ <laughs> ขออนุญาตถ่ายแม่ค้าหน่อยนะจ๊ะไม่ได้ไลฟ์สดค่ะจะลงเพจ ได้ไปตัดต่อนะจ๊ะอันนี้แม่ค้าโอ้อันนี้กบ กบย่างไหมจักบาทลูกพี่ กบย่างก็มีอันนี้ก็มีโอ้ไปย่างหลาย
ยี่สิบยี่ห้าสามสิบจ้า บกห้าสิบบาทจ้า
อ๋อ
สามสิบบาท
กบย่างกบย่างห้าสิบบาทกบหยัดอวนมาตัวนี้
จ้า
หยัดอวนจักบาทนาน
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาท อือหือ บรรยากาศโดยรอบ ขออนุญาตถ่ายแม่ค้าคนสวยหน่อยนะจ๊ะ แม่ค้าคนสวยของเรา <laughs> ข้าวต้มอันนี้ข้าวต้มมัด ขายจะได้ก่อนนี่ไหม
มาละสิบบาทจ้า
วันนี้สิบบาทอุ้ยแม่ค้าพูดเสียงเพราะมากเลยนะคะวันนี้ ข้าวตอกแตก ถ่ายไว้สิไปลงในเพจไปตัดต่อเอานะ นี่ไหมคะขออนุญาตถ่ายด้วยจ้ะเด้อ อันนี้ก็ใส่กรอกเนาะ อันนี้คือใครเนี่ยอู้อันนี้ขาประจำนะเนี่ยอันนี้โอ้ยคุณยายคุณยายคุณตา
ดีไหม
ฮะ ดีมากขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ขายดีนะคะเนาะวันนี้เนาะเออขายดีแห้ง ไม่ได้ขายปลาดุกขายไก่เนาะขายดี <laughs> ขายดีปื๊ดมีมัสยางสุแน่ จราจรกำลังขับขังเลยค่ะเด้อตอนนี้เด้อ ป๊าดคึกคักแห้งขนาดตลาดสนม